insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไว้พิจารณาพร้อมคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาโดยแบ่งเป็นเสียงข้างมาก ห้า ราย เห็นชอบให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้แก่ หนึ่ง นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ สอง นายทวีเกียรติมีนะกสิทธิ์ สาม นายจิระนิติหวานนท์ สี่ นายวิรุธแสงเทียน ห้า นายนพดลเทพพิทักษ์ ส่วนฝ่ายเสียงข้างน้อยสี่เสียงที่เห็นว่าไม่ควรให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้แก่ หนึ่ง นายวรวิทย์ กังสศิเทียม ประธานศาลรัฐธรรมนูญ สอง นายปัญญาอุชาชน สาม นายอุดมสิทธิวิรัตธรรม สี่ นายบรรจงศักดิ์วงศ์ปราชญ์หลังจากนี้บิ๊กตู่ต้องชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน โดยทีมกฎหมายใช้แนวทางการต่อสู้ชี้ให้เห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกนั้น ได้รับการแต่งตั้งจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช ยังไม่มีสภาผู้แทนราษฎร จึงจะนำมานับรวมอายุ แปด ปีไม่ได้ขณะที่พลเอกประยุทธ์ถูกสถาปนาเป็นนายกตามขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด จึงต้องพิจารณาทั้งมาตราประกอบด้วย วรรคแรกการตั้งนายก วรรคสอง เลือกนายกในสภา วรรคสาม ประธานสภารับสนองฉะนั้นจะมาตัดตอนยึดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ที่จะกำหนดระยะเวลานายกอยู่ไม่เกิน แปด ปีอย่างเดียวไม่ได้ ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวนี้สุดท้ายต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการ ซึ่งไม่มีกรอบระยะเวลาบังคับ ตามข่าวอ้างว่าอย่างเร็วที่สุดภายในเดือนกันยายนนี้ กลับมาที่คำสั่งให้บิ๊กตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถือว่าผิดคาดไม่ตรงอย่างที่ฝ่ายการเมืองเก็งข้อสอบไว้ และตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเป็นสองความเห็นหลัก หนึ่ง ยังเชื่อว่าพี่น้องสามปอรู้กัน และใช้ยุทธวิธีลับลวงพราง เพื่อหวังลดกระแสสังคม หลังเกิดผู้ชุมนุมและความเคลื่อนไหวของภาคประชาชน ทั้งอาจารย์ หมอ มวลชนบางส่วน ทั้งแดง ส้ม สามนิ้ว และฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์ รวมทั้งลดกระแสกดดันไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย เพื่อออกไปตั้งหลักและประเมินสถานการณ์ใหม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องเลิกหรือไปต่อในรูปแบบไหน ทั้งนี้หากต้องไปต่อจะเริ่มนับอายุการดำรงตำแหน่งนายกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิ้นสุดปี หกแปด หรือนับตั้งแต่ปี หกสอง อยู่ไปจนถึงปี เจ็ดสิบ หรือสุดท้ายบิ๊กตู่จะตัดสินใจเลิกเมื่อครบวาระรัฐบาลนี้ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจะลงนามเลือกตั้งเป็นนายกสมัยสามในนามพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติขณะที่อีกความเห็นคือพี่น้องสามปอแตกกันแล้วและจำเป็นถอดสลักความขัดแย้งคือให้พลเอกประยุทธ์พ้นไปเพื่อรักษาระบอบสืบทอดอำนาจสอดรับกับร่องรอยความขัดแย้งในอดีตที่นักการเมืองและสสในพรรคพลังประชารัฐต้องการเปลี่ยนแปลงให้บิ๊กป้อมขึ้นเป็นผู้นำประเทศหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและมีอำนาจเตรียมพร้อมไปสู่การเลือกตั้งหลังก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ค่อยตอบสนองฝ่ายการเมืองและสร้างความไม่พอใจแก่สส กระทั่งเกิดเหตุการณ์กบฏผู้กองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและสสพะเยาต้องการล้มนายกผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งเหตุการณ์ล่าสุดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่ผ่านมาที่เสียงคะแนนไว้วางใจมอบให้พลเอกประวิตรมากที่สุดคะแนนเหนือพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำประเทศสวนทางพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้คะแนนไม่ไว้วางใจมากที่สุดท่ามกลางข้อกล่าวหาพี่ใหญ่โชว์อำนาจและบารมีทางการเมืองและต้องการสั่งสอนพี่รองและน้องเล็กใช่หรือไม่หลังสสขออะไรแล้วไม่ค่อยได้รับความร่วมมืออย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเช่นไรสุดท้ายผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องปมแปดปีของพลเอกประยุทธ์จะเป็นคำตอบรวมทั้งสัญญาณและอนาคตการเมืองข้างหน้าจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่แต่ที่แน่ๆยามนี้บิ๊กป้อมเมื่อถูกสลับฉากขึ้นรักษาการแทนนายกมีอำนาจเต็มตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบแปด ต้องจับตาว่าจะกระชับอำนาจเพื่อจัดทัพการเลือกตั้งหรือไม่โดยเฉพาะการควบคุมโผข้าราชการตำรวจในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้จับตาว่าบิ๊กปอที่ สี่ เข้ามาลวงลูกชักใยเปลี่ยนแปลงโผหรือไม่รวมทั้งโผข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมหาดไทยที่ยังเหลือการแต่งตั้งอีกล็อตใหญ่คือผู้ว่าราชการ ยี่สิบสาม จังหวัดและผู้ตรวจ สิบเอ็ด ตำแหน่ง ซึ่งบิ๊กป้อมทำหน้าที่ประธานการประชุมครม.ควบคุมมติการแต่งตั้งดังกล่าวให้เป็นไปตามความต้องการด้วยหรือไม่นอกจากนี้ยังสามารถทำงานตอบสนองคนในพรรคพลังประชารัฐทั้งอนุมัติโครงการงบประมาณและโยกย้ายข้าราชการอื่นๆรวมทั้งยังสบช่องโอกาสปรับครม.เพื่อหาคนมาแทนสองตำแหน่งที่เว้นว่างในโควต้าพรรคพลังประชารัฐหลังจากพลเอกประยุทธ์เคยมีคำสั่งปลดฟ้าผ่าร้อยเอกธรรมนัสออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน สอดรับกับอุบัติเหตุทางการเมืองล่าสุด ยี่สิบหก สิงหาคมนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและแกนนำพรรคภูมิใจไทยถูกศาลฎีกาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหลังคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดปราจีนบุรีต่อด้วยในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่หลังถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยเข้าลักษณะต้องห้ามการเป็นรัฐมนตรีและสสตามรัฐธรรมนูญนอกจากนี้บิ๊กป้อมยังมีอำนาจทูลเกล้ากฎหมายลูกและยังเป็นผู้กำหนดเกมเกี่ยวกับร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสขณะนี้สูตรการเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อกำหนดใช้หารหนึ่งร้อยหลังก่อนหน้านี้เสนอสูตรหารห้าร้อยซึ่งขณะนี้สสและสวกำลังส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญมองว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญจะส่งผลให้พรรคเพื่อไทยจะได้ประโยชน์จากระบบเลือกตั้งดังกล่าวนี้ด้วย ที่มาพร้อมเสียงวิจารณ์บิ๊กป้อมดีลนายใหญ่เป็นช่องทางสำรองหากกรณีเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์แต่ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลเพราะติดเรื่องสวสองร้อยห้าสิบคนที่ยังเลือกนายกได้จึงจำเป็นต้องพึ่งบารมีบิ๊กป้อมหากทักษิณชินวัตรต้องการกลับเข้ามาแชร์อำนาจการเมืองใช่หรือไม่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ดังกล่าวมาลงตัวที่บิ๊กป้อมอาจใช้โอกาสทองนี้จับดุลอำนาจทางการเมืองใหม่สู่เป้าหมายหลักหลังเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงในนามพลังประชารัฐเพื่อรักษาอำนาจต่อไป พร้อมเปิดสัญญาณไว้รองรับทุกขั้วการเมืองอีกด้านหนึ่งพี่ใหญ่ก็ยังสามารถอยู่ทำหน้าที่เพื่อประคองน้องๆหากมีบางคนจำเป็นต้องลงจากหลังเสือเพื่อไม่ให้ถูกแว้งกัด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ